สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดคลิปเบิ่งหมากเบอร์นะจ้า หมากเบอร์ผู้ใดรู้จักก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์ให้ผู้อื่นได้เข้าใจนำเด้อ นี่ลูกที่สุกแล้วก็
ภาษาไทยเขาเอิ้นมะง่ว
<laughs> จ้า นี่บักเวอร์เด้อจ้าบักเวอร์บักเวอร์ล่นไม้เด้อ สีเหลืองๆนี่คือบักบักนาวเด้อ นี่แหละบักเวอร์ นี่กิ่งเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้ ลูกใหญ่บักเวอร์เด้อ บักเวอร์เด้อจ้า นี่ใหญ่ใหญ่ทำฝ่ามือนี่ล่ะ นี่ใหญ่กว่าบักนาวตัวอื่นเด้อ อันนี้เขาเอิ้นว่าบักเวอร์ เหลืองๆนี่มันสุกแล้วมันเลยหล่นเด้อ อ่ะเฮามาเก็บบักเวอร์ คุณยายเอามาให้เด้อ นี่ <laughs> อยู่ร้อยเอ็ดจ้า ช่องฟ้าใสไทนคร นี่บักเวอร์ใส่ลูกหนึ่ง ลูกที่สองอ่ะลูกที่สามใส่ลูกที่สี่ลูกที่ห้าจังล่างลูกล่างได้จ้ะนี่บักเวอร์มันหล่นเอง แต่ถ้าเป็นแนวนี้มันกินบ่ได้เด้อ อันนี้ไก่สุกแล้ว <laughs> นี่บักเวอร์เด้อจ้า อ้าว <laughs>
แดด
ก็เมื่อกี้ยายยายสอยบักเวอร์ยายสอยบักเวอร์มันหล่นใส่หัวเด้อ ลูกใหญ่อยู่ดอกนี่เฮาก็สิไปหาเก็บ แล้วก็มีรังนกนำเด้อ ดีสิได้บ่ต้องมันอีก เก็บให้หลายๆเบิดต้นเนาะถ้าเป็นบักนาว เขาเอิ้นบักนาวเด้อหมากแนวนี้ อันนี้เขาเอิ้นว่าบักเวอร์จะมีลักษณะซ้ำซ้ำกับส้มโอนี่ล่ะ แต่บ่แม่นต้น
ส้มโอหน่อย
ต้นส้มโอ <laughs>
โปะหัว
อืมปกยังไงอะยาย <laughs> นี่บักเวอร์มันก็หล่นมาทางพี่ นี่ โอ้วโอ้ยน้ำแทงหัว เอ้า ยายใส่เอาบักเวอร์สุกคาต้นก็มี
โปะหัว
อุ้ย นี่บักเวอร์จังล่างเอา อันนี้ดินมันเกาะซื่อๆเด้อ มันบ่ได้เน่าดอก อัน อันแบบนี้ถือว่าเน่าเลยเด้อ กินบ่ได้ มันสิเหี่ยว
เน่าจบไปยังอ่ะเน่า
เน่ามันก็เน่าคาต้น หน่วย หน่วยสุกแล้วก็เน่าคาต้น
มันเยอะแยะไม่มีใครกินเลย
แม่นจ้ะ เขาเอิ้นว่าบักเวอร์เด้อ อ่ะหล่นไปพุ่นแหละ
ภาษาไทยเขาบอกว่าใช้บอกหนูด้วย
จ้า
ภาษาไทยเขาลูกเรียกว่าลูกอะไร
เขาเอิ้น
ส้มอะไรส้มอะไรส้มมะง่วหรืออะไรอย่างเงี้ยถามเข้าไปสิแล้วใครใครนั่นใครตอบได้ภาษาไทยก็พูดว่าไงบอกหนูด้วยตอบตอบให้หนูด้วย
มา ก็ จ้าก็ตอบให้ดูด้วยนะคะ นี่
ตอบให้หนูในเด้อผู้ใดทักภาษาไทยหนูอยากรู้
<laughs> หนูยังว่าหูจักหนูหูจักแต่ภาษาลาว บักเวอร์ภาษาอีสาน ภาษาร้อยเอ็ด
ภาษาอะไร
บ้านดอนโอง
อีสานก็ <laughs> ภาษาอีสาน
อืมอุ้ยตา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 ย
ยังซอยแบบ
ซ้ำฝ่ามือเฮาซ้ำฝ่ามือเด็กหน่อยนี่ล่ะ คลิปนี้เป็นคลิปเด็กแต่บ่แม่นบ่แม่นสำหรับเด็กเด้อจ้ะ
ไปคุยกับเพิ่นใส่แต่เพิ่นมาอยากคุยนำ
โอ้ยนี่ก็ได้เฮ็ดทั่วไปถ้าอยากเบิ่งเน็ตของอีนางฟ้าก็เขาก็สิกดมาเบิ่ง
<laughs>
เออ
เท่าไรคนก็ได้เงินตัว
เขาก็บ่รู้จัก
เป็นหมื่นคนติหมื่นคนน่ะคันเขาบอกถึงค่ะ
แล้วเราสิเข้าไปเก็บ
ค่ะ
อันนี้กินได้
ให้เขาให้เขาชมมาเนี่ย
จ้า เกาะขายเลย
ยี่สิบหกเหรียญแล้ว เหรียญสหรัฐ เหรียญละสามสิบ
อันคัน
สี่ห้าร้อย
เหรียญละสามสิบบาทได้ยี่สิบหกเหรียญเลย
นี่ ได้สิเต็มแล้ว
เออ
อืม
มีคนชมจากกรุงเทพ กับจากเกาหลีเขาซอยเดือนละแปดสิบบาท เขาเอ็นดูคนเขาเลยว่า
<laughs>
ช่วยค่าศึกษา
อันก็ร่วง
จ่ายเป็นราย
เออ
เอาหน่อย
เดือนให้
ทุกจุดนี่
เออน่ะร้อยเอา
เอาต้นไวโรนไปกิน
แม่ยายทำอันนั้นหล่นใส่หัวหนู
ฮะ
แม่
เออ
แม่ปูมังนี้ได้บ่
ป้าจูป้าจูรอดูอยู่เด้อ
หนูทำอยู่หรือเปล่าซื้อซอบไว้
ทำอยู่
เอา ฮะ
ฮะ
เดี๋ยวค่อยไปภาคเหรอ
จ้ะ
เอฟ ซี จากเกาหลีด้วยคนหนึ่ง
ก็ป้าตังโอ
ใช่
ฮะ
ช่องช่องเซนาบี
มันนั่น
ย่าจ๋าย่าจ๋าเลยลูก
สิปลูกจะ อยู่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 วางจังไหนวะ
แม่ไว้นี่อยู่เบาะได้อยู่เบาะ
ฮะ มันเป็น
ไม่ยัง บักม่วงเมื่อพื้นปูน
บักม่วง
อ้า
พื้นปูน
จกลงไปยังนี่บ่พอเครื่องสอกมันถึงปูนเนาะแผ่นปูนหอดปูนกูว่าบ่เอารถแมคโครมาจกออกมันเฮ็ดหยังบ่ได้ดอก
โอ้ ได้ มันเป็นพื้นของมันยาย
เออปูนขึ้นเออนั่นขึ้นเดี๋ยว
บ้านเก่า
คันคันนั้นอยู่วังเออ
นาขอบไฟ
กกบอก นี่
อืมหมดหลายหมดหลาย
อันบนบักคุ้งอยู่อยู่อยู่กลางๆบนมอมอทางที่
ไปเอามา เดี๋ยวนี้เลย
ที่
ไม่ใช่บอกเจ้ากู
มองยิ่งก็คันว่าสิใช้บนนั่นอันย้ายเจปลูกอัน อันนั้นนี่
นี่ค่ะขอบใจมาก
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้เด้อ
นี่ถ้ากับปลูกมาทางเฮียน อยู่ข้างที่
เอาน้ำดอกไม้มาใส่
สวนผักของยายแหลวยายเตยเด้อจ้า <laughs>
โอ้บางทีตู้เลยแหละ
ไหลเว้ยพักมาตี
ผัก
กล้าบัวผ้ามันหน่อย
ก็ บักเวอร์
ถ้าเบอร์ผ้าก็ใส่หน่อยอุบาทมันพ่อร่อย
ไผมักก็ ฝากคอมเมนต์
พ่อร้อยต้นสองร้อยต้นบ่
มาได้เลยเด้อ
นี่มองเดี๋ยวมองปลูกเรียบร้อยแล้ว
คลิปนี้ไว้แค่นี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า